ฉันจะ run away เหมือนนกอินทรี ไป my way แล้วฉันกลับมาโสดอีกครั้ง ไหนเธอบอกว่าเธอเธอกับเขาแล้วมาคบกับฉัน เธอลืมไปแล้วว่าฉันอยู่ข้างเธอตลอด แต่เธอไม่เคยสนใจอะไรกับฉันเลย ฉันจะ run away หนีไปให้ไกลเธอ แต่ก็จมปักอยู่กับความคิดเดิมๆอยู่ รันฉันจะไม่ run away ฉันจะ run ทนทุกข์ทรมานให้เธอเข้ามาใส่